ปกติแล้วคุณพ่ออย่างเราครับรวมทั้งตัวผมเนี่ยซื้อเครื่องมือช่างมาใช้งานหมดเท่าไหร่ไม่ว่ากัน <laughs> ขอให้ได้เอามาใช้งานและนับภาษาอะไรครับกับที่ลูกสาวเราขออยากได้ไดร์เป่าผมครับพี่จัดมาให้เขาเลย เดี๋ยวค่อยเอาไปให้ลูกสาวทดลองใช้งาน โอ้ปึ๊บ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 โอ้ โอ้ก็จะเป็นนี่เลยครับผมไดร์เป่าผมนี่ เอาถุงออกก่อนเด้อนี่ครับผมถุงออกก่อนนะครับ สำหรับตัวที่เลือกสั่งวันนี้ลูกสาวผมชอบสีดำนะครับรู้สึกว่าของร้านนี้เขาจะมีให้เลือกทั้งสีดำกับสีขาวนะครับลูกสาวเขาอยากได้สีดำครับก็จัดมาให้เลยนี่เป็นแบบติดผนังนั่นเองนะครับเวลาที่เราเอาติดผนังไว้นะเราก็ดึงออกมาใช้งานนะครับผมประมาณนี้นะ <laughs> ทำเหมือนเป็นนะผม <laughs> ใช้งานเสร็จแล้วเราก็เก็บไว้อย่างนี้นะครับนี่ โอเคตรงปกอยู่นะเป๊ะๆเลยนะครับนี่ เออ โอ้โหนะเฮ้ยดูจากวัสดุเขา ไม่ได้กองแกงเลยนะตัวสำหรับแขวนผนังครับก็อยู่ด้านหลังนี้ ดึงลงมานะครับผม อ่าก็เอาแผ่นนี้เนาะ มันจะเป็นแบบแผ่นกาวลอกออกนะครับแล้วก็เอาไปติดผนังตรงที่เราต้องการจะแขวนครับแล้วเราก็เอาตัวนี้นี่เขาจะมีตรงนี้ครับ แขวนเข้าตรงนี้ ประมาณนี้เลยผมว่าเป็นผนังนี่ก็โอเคนะครับจากเท่าที่ดูเบื้องต้นอืม สวยดีนะครับผม ไม่ได้เบากองแก๊งเกินไปด้วยครับผม อืม อันนี้ก็เป็นปลั๊กเขานะครับผมนี่สองขาอ่าลองเสียบปลั๊กดูครับก็สามารถปรับได้สามระดับครับระดับที่หนึ่งเลื่อนขึ้นมาระดับที่หนึ่งแบบนี้แล้วเราก็กดปุ่มนี้ครับผม อืม อุ้ย มีไฟสีฟ้าด้วย โอเค นะครับ แล้วเราก็ปล่อยนะครับ สอง นี่ เออ อุ้ย อุ้ย รับรู้ได้ถึงความร้อนอยู่นะแล้วก็สาม อืมทุกระดับเขาจะมีไฟสีฟ้าด้วยโอเคอ่ะ ก็จะเป็นแบบสวิตช์กดปล่อยเนาะ นี่กดใช้งานพอปล่อยก็ดับ ด้านล่างนี้เอาไว้เลื่อนปรับระดับตามที่เราต้องการนะครับผมเลื่อนมาด้านล่างสุดก็คือปิดก็จะกดใช้งานไม่ได้นั่นเองนะครับผมอ่ะใช้งานง่ายๆเนาะคือไม่ต้องไปเสียเวลาเจาะผนังให้เป็นริ้วเป็นรอยผนังเสียหายนะครับนี่อย่างที่บอกครับเขามีแผ่นตรงนี้มาให้นะครับแล้วก็แผ่นตัวนี้เป็นแถบกาวลอกออกนะครับเอาไปติดไว้กับผนังเวลาที่เราไม่ใช้งานแล้วก็เอาตัวเครื่องเขาแขวนไว้กับผนังอย่างนี้เลยนะครับผมก็หยิบออกมาใช้งานได้เลยนะครับใช้งานเสร็จก็ แขวนติดผนังไว้แบบนี้เรียบร้อยสวยงามหรือบางท่านไม่สะดวกแบบว่าจะต้องมา ติดผนังแบบนี้บังเอิญว่าติดไปแล้วนะครับก็สามารถยกทั้งตัวเครื่องนี้ออกมาจากตัวติดผนังก็ได้เลยครับตัวติดผนังก็จะอยู่อย่างนี้เนาะแล้วก็ดึงแต่ตัวเครื่อง เอามาวางใช้ที่ตรงที่โต๊ะได้โต๊ะเครื่องปรุงเครื่องแป้งได้หมด ตามสะดวกของเราเลยนะครับนี่ จะวางที่โต๊ะก็ได้และหรือจะติดห้อยผนังแบบนี้ก็ได้ครับแล้วแต่สะดวกเลยนะครับนี่ two in one เลย